เอาละก็สวัสดีด้วยนะครับผม Clover Oven อีกครั้ง แล้ววันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง Free Fire X Attack on Titan ก็สำหรับใครที่ได้ติดตามพวกข่าวสารเกี่ยวกับ Free Fire นะครับ ก็ จะได้เห็นเลยว่า Free Fire เนี่ยในช่วงนี้เนี่ยมีการที่จะไป collab กับอนิเมะอะไรต่างๆมากมายครับ อย่างเช่นในช่วงที่ดาบพิฆาตอสูรศึกรถไฟสู่นิรันดร์เนี่ยได้เข้าฉายในประเทศไทยใช่ไหมตัวของ Free Fire เนี่ยก็ได้มีการแบบไป collab กับดาบพิฆาตอสูรนั่นแหละ ซึ่งก็ในช่วงนั้นก็มีกระแสค่อนข้างที่จะออกมาลบนะว่า เฮ้ยทำไมแบบไอเรากูจะได้เห็นแบบทันจิโร่กับเนซึโกะเนี่ยมาถือปืนไล่ยิงคนแบบนี้เหรอ แต่ก็ดูเหมือนกับว่าทางตัวผู้พัฒนาเกมอะไรแบบนี้เนี่ย ทางค่ายเนี่ยก็น่าจะรู้แหละว่า มันน่าจะโดนกระแสลบแน่ถ้าเกิดกูให้ทันจิโร่เนี่ยมาถือปืน ก็เลยก็เลยเปลี่ยนให้แบบว่าเหมือนเป็นแบบเพียงแค่ชุดลายไฟเฉยแล้วก็มีการใส่เป็นพวก skin แบบ ดาบลายไฟอะไรแบบนี้ขึ้นมา แต่ก็นะครับแม่งมันมันเป็นเกมที่ใช้ปืนเป็นหลักอะถึงแม้แม่ง Free Fire จะมีพวกดาบเบสบอลหรือหมัดอะไรต่างๆเนี่ยแต่สุดท้ายเนี่ยอาวุธหลักๆของเกมมันก็คือ ปืนดังนั้นสุดท้ายยังไงก็น่าจะใช้ปืนเป็นหลักกันนั่นแหละ แล้วก็ตัวต่อมาครับคือตัวของ วันพันแมนที่ Free Fire มีการไป collab ด้วย ซึ่งตัวของในในเกมเนี่ยก็จะมีตัวของเจนอสแล้วก็มีตัวของไซตามะ ซึ่งเออหน้าตาของไซตามะในเกมเนี่ยมันช่างเออเออก็ก็ก็ดีแหละ เออซึ่งถ้าเกิดผมจำไม่ผิดเนี่ยตัวของอ่าตัวของวันพันแมนเนี่ยมันจะมีตัวของหมัดด้วยใช่ไหมแต่ก็นะสุดท้ายยังไงเกม Free Fire เนี่ยมันใช้ปืนเป็นหลักอะมันอาวุธหลักมันคือปืนนั้นสุดท้ายยังไงแม่งเราก็ได้เห็นแน่นอนว่าไซตามะถือปืนมันต้องมีแน่นอน และล่าสุดครับหลังจากที่มีข่าวลือกันมาเนิ่นนานครับว่าตัวของ Free Fire เนี่ยจะไป collab กับ Attack on Titan ซึ่งมันก็มาจริงๆแล้วครับ โดยอาตัว skin หลักๆที่แบบจะถูกนำมาใส่ก็คือจะเป็นตัวของรีวายมิคาสะแล้วก็มีไททันจู่โจมไททันเกาะสี่ skin นั่นเองฮะ ซึ่งแน่นอนว่าไอ้ภาพที่เรานำมาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ โฟร์ เค โฟร์ เค โอ้โห คมชัดมาก อ่าก็ขอขออภัยในความคมชัดของภาพเลยนะครับ คมชัดจนบาดตา โดยส่วนตัวนะคือคือผมเนี่ยค่อนข้างจะชอบเรื่องของ Attack on Titan ดาบพิฆาตอสูรและ One Punch Man มากๆครับ โอ้สามอนิเมะที่ผมรักเนี่ยคือเข้ามาอยู่ในเกมเกมเดียวอะคือแบบนี้มันโอ้โห โอ้โห แต่กูไม่เล่น ครับกูไม่เล่น อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน คือผมพูดแบบนี้เนี่ยคือบอกผมไม่ได้ anti เกม Free Fire นะ เพราะว่าผมไม่ใช่สายเกม ดังนั้นไม่ว่าเกมไหนมันจะ collab กับอะไร หรือเกมไหนมันจะทำดีขนาดไหน แต่ยังไงผมก็ไม่เล่นอยู่ดีนั่นแหละ โดยสาเหตุที่แบบตัวของ Free Fire มา collab กับ Attack on Titan นะครับ เพราะว่าในช่วงนี้เนี่ยคือ Attack on Titan เนี่ยกระแสมันมาดีมากเนื่องจากมันมีตัวของซีซั่นสี่ครับ ซีซั่นสี่ซึ่งเป็นภาคปิดแล้วก็แบบในไทยเนี่ย Attack on Titan มันมันบูมมากๆอยู่แล้วไง บวกกับได้กระแสจากพี่พีเสดิร์ดด้วยแหละ <laughs> โอ้โห พีเสดิร์ดโอ้โหเขาเรียกว่าเอเรน ซึ่งเอาจริงๆนะผมคิดว่าเออคือเกม Free Fire เนี่ยมันเป็นเกมที่แบบ collab เนี่ยมัน collab ผมว่าการ collab มันเป็นเรื่องที่ดีนะเพราะว่าการ collab คือมันเหมือนกับได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายอย่างเช่นเกม Free Fire เนี่ยก็ได้แบบ ได้ทั้งแบบคนเข้ามาเล่นเพิ่มอะไรแบบนี้ได้ทางการยอดเติมอะไรเพิ่มเพื่อที่จะมาซื้อ skin ส่วนทางแบบเจ้าของลิขสิทธิ์เนี่ยเขาก็ได้แบบได้แบบเหมือนกับว่าคนมาซื้อลิขสิทธิ์เขาก็ได้ตังค์ไงเขาได้ตังค์ไปพัฒนาต่อไปเรื่อยๆแต่คือการที่แบบการมา collab เนี่ยคือมันต้องดูด้วยว่า ว่าตัวของเกมของเราหรือคอนเทนต์ของเราเนี่ยมันเหมาะสมหรือเปล่า อย่างเช่นเกม Free Fire มันเกมแนวปืนอะซึ่งอ่าตั้งแต่ที่ผ่านๆมาผมรู้สึกว่ามันไม่เข้ากับเกมของ Free Fire เลย ซึ่งเอาจริงถ้าเกิดจะเอามา collab จริงๆนะควรจะเอาเป็นพวกอะไรที่มันเกี่ยวกับแนวปืน อย่างเช่น อาร์ จี จี โอ จาก จากเรื่องไอ Sword Art Online อะคืออันนั้นผมคิดว่ามันเป็นแนวปืนไงมันก็น่าจะเข้ากันได้แหละ แต่คือว่าเอ้ย พอมันไม่เข้ากันแต่ถ้าเกิดเอามาทำแล้วมันทำออกมาดีๆเนี่ยมันก็น่าจะไม่เกิดดราม่ากันมากขนาดนี้ครับ อย่างเช่นอ่าทำงานภาพให้มันดีๆ ปรับงานภาพอะไรให้มันดีๆไปเลย แบบนี้ผมก็ว่ามันก็น่าจะมีกระแสอะไรที่มันไม่มันไม่ได้ลบขนาดนี้อ่ะ อ่าซึ่งอาจจะมีคนแบบว่าสวนกันว่า เฮ้ย ไอ้เหี้ยทำไมพอ Free Fire มันมา collab เนี่ยทำไมต้องดราม่ากันด้วย แต่พอตัวของ อาร์ โอ วี เนี่ยมา collab อะไร เอา เอส เอ โอ มา collab เอาอุลตร้าแมนมา collab เนี่ยไม่เห็นจะมีเกิดปัญหาอะไรเลย ก็เพราะว่าคือตัวของ อาร์ โอ วี เนี่ยมันมันไม่ได้มีแบบ มันไม่ได้มีอาวุธเออมันไม่ได้คือตัวของเกม อาร์ โอ วี เนี่ยมันไม่ได้มีอาวุธตายตัวไง คือบางตัวแม่งใช้เคียว บางตัวแม่งใช้หอกใช้ดาบใช้เอ่อใช้คาถาใช้ธนูอะไรต่างๆแบบนี้มันมันไม่ได้มีอาวุธตายตัว อาวุธมันคละมันหลากหลายนั่นน่ะพอเอาเรื่องอะไรมาทำเนี่ยมันสามารถเอามาทำได้ ถ้าเกิดเป็นอนิเมะแนวแอคชั่นอ่ะนะ มันสามารถเอาหลาย ๆ เรื่องเนี่ยมันมัน collab กันได้ แต่มันจะต่างจากตัว Free Fire ตรงที่ว่าตัวของ Free Fire เป็นเกมที่มันใช้อาวุธปืนเป็นหลักอะ แต่ถ้าเกิดมันทำออกมาแบบมันอาจจะไม่เข้ากันกับเกมแต่ถ้าเกิดทำออกมาแบบดีๆเลยอะทำออกมาแบบเป็นการ collab ไปดีๆเลยเนี่ยมันก็จะน่าจะไม่เกิดกระแสด้านลบขนาดนี้ ซึ่งสำหรับใครที่เป็นแฟน Free Fire หรือสำหรับใครที่แบบเอออาจจะดูทั้งอนิเมะแล้วก็เล่นทั้ง Free Fire เนี่ยก็ติดตามชมได้เลยครับสำหรับตัวของอ่า Free Fire X Attack on Titan นะก็รอเล่นกันได้เลย ส่วนใครที่ไม่ชอบนะก็ วิจารณ์ได้เต็มที่เลยครับ ตามสบายพวกคุณเลย อ่าโอเคครับ ส่วนผมก็ไม่น่าจะออกความเห็นอะไรมากเพราะว่าผมก็ ผมก็โอเคโอเคได้ได้ได้แต่ทำออกมาดีๆแล้วกันนะเพราะว่ามันมันมีไลเนอร์ไงผมชอบไลเนอร์อ่ะผมชอบไททันเกราะแต่ผมก็ไม่เล่นอยู่ดีแหละเออ ก็คลิปก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ ไม่มีอะไรมาก บ๊ายบาย